สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมโจลินที่ช่อง MetaOppa นะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะฮะเป็นการเทขายเรียกว่านรกแตกกันเลยนะครับ ในฝั่งของฟาร์มทางประเทศจีนนะฮะซึ่งมีการหนีตายกันนะครับ หลังจากที่ได้เริ่มฟังในตัวของ AMA นะฮะและมีการแนะนำจากทาง Developer ว่าแนะนำขายซะเถอะครับในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีทางที่จะได้กลับมาใช้แน่นอนนะครับในเร็วๆนี้ด้วย โดยสำหรับใครนะครับที่ยังอยู่ในฝั่งของเซินเจิ้นนะฮะหรือว่ามาเก๊าก็ดีนะครับ ก็ยังสามารถที่จะมีการเดินข้ามไปฝั่งฮ่องกงก็ได้ หรือว่าใช้ในส่วนของมาเก๊าโดยทั้งสองส่วนนี้นะครับยังเป็นเขตปกครองพิเศษนะครับ ซึ่งจะมีการแบ่งในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์กับ GPS ครับ โดยสำหรับรองเท้านะครับก็มีราคาที่ตกลงค่อนข้างเยอะมากจากราคา common นะครับที่จากเดิมนะฮะอยู่ประมาณสัก 12 13 14 15 ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่เพียงราคา 1 BNB กว่าๆนะครับลดลงมาเกือบ 7-8 เท่าเลยนะฮะถ้าเกิดถามว่าตอนนี้เป็นจังหวะดีไหมที่จะเข้าหลายๆคนอาจจะกังวลครับ แต่ผมมองอย่างนี้นะครับ ให้ลองเทียบกันนะฮะว่าณตอนนี้นะครับรองเท้าที่เป็นตัว common ของทางฝั่ง BNB เนี่ยตัวถูกสุดจะอยู่ประมาณ 20,000 บาท 15,000 ถึง 20,000 นะครับและในฝั่งของ Solana เนี่ยจะอยู่ประมาณ 10,000 บาท ถ้าเกิดเรามีbudget ผมคิดว่าน่าจะลองใส่ไป 1 คู่นะครับ เพราะช่วงนี้ในเรื่องของราคา GST ยังไงแล้วนะครับ ก็ยังมีความแตกต่างกันประมาณอยู่แบบสัก 2 เท่ากว่าๆนะครับ ดังนั้นคือผมมองว่าถ้าเกิดในช่วง 7 วัน 8 วันนี้ก็ยังจะ maintain ราคาอยู่ใน range ประมาณตั้งแต่ 3.5 ถึง 4.5 ขึ้นไปนะฮะ โดยในส่วนใครที่ครับที่อยากจะลงทุนกันแบบหนักขึ้นมาหน่อยนะครับ ผมอยากให้เล็งตัวที่เป็น uncommon ไว้ให้ดีครับ เพราะว่าในตัวของ uncommon เนี่ยมันมี property ที่ดีกว่าตัว common นะครับ แทบจะดีทุกประการแม้ว่าจะเป็น floor price ก็ตามครับ โดยถ้าเกิดในคำแนะนำนะครับ ผมจะแนะนำให้ลองซื้อรองเท้าที่เป็นรองเท้าถูกมิ้นแล้วนะฮะก็คือ floor price ราคาถูกสุดเลย แล้วก็ลองดูstat ให้ดีนะครับ ราคาก็อาจจะได้ประมาณอยู่สักประมาณ 10 BNB นะครับ 11 BNB ซึ่งราคาก็ถือว่าค่อนข้างถูกแล้วนะครับ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ต้องบอกว่าในส่วนของ BNB นะครับอย่าลืมฮะว่าเป็น chain ของ Binance ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ลงทุนของตัว StepN ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่มีการทิ้งแน่นอนเพราะว่าเป็น realm ที่2นะครับและเพิ่งจะเกิดแค่เพียง 1 เดือนด้วย ดังนั้นคือถ้าเกิดเรามีโอกาสที่จะได้รับตัวที่เป็น Uncommon ตัวนี้เก็บไว้สักหน่อยนึงเนี่ยผมว่าก็อาจจะดีกว่าในเรื่องของการเปรียบเทียบเมื่อถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนระหว่าง Uncommon กับ Common ครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับก็ไม่ใช่ในเรื่องของการแนะนำทางด้านการลงทุนนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาพูดถึงสำหรับใครนะครับที่ติดอยู่ใน BNB Chain นะฮะเรียกว่าติดเลยนะครับเพราะว่าน่าจะซื้อรองเท้าประมาณอยู่ตั้งแต่ 20 BNB ขึ้นไปนะครับสำหรับ Common Shoe นะฮะและตอนนี้นะครับก็ต้องมองตาตกตาละห้อยกันเลยนะครับเพราะว่า Uncommon เนี่ยราคาอยู่แค่เพียง 15 BNB โอ้พระเจ้าช่วยจะเป็นอะไรไปแล้วนะครับโลกนี้นะฮะแต่ว่าณตอนนี้ครับสิ่งที่เราจะต้องคิดนะครับคงจะต้องมองว่าจะทำอย่างไรที่เราจะสามารถได้ทุนกลับมาคืนให้เร็วที่สุดครับเพราะตอนนี้หลายๆคนนะครับผมจะเห็นว่าตัวเงินลงทุนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 300,000 อัพนะฮะ 3-4 แสนเป็นต้นไปเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะซื้อกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับโดยวันนี้นะครับผมมีการนำเอาตัวเลขนะครับทั้งหมดมาวิเคราะห์นะครับว่าวิธีการและกลยุทธ์ในการที่เราจะแบ่งรองเท้าเล่นนะฮะหรือว่าซื้อรองเท้าเพิ่มเติมอย่างไรเราจะได้ตัวเรื่องของ ROI นะครับการลงทุนคืนภายในกี่และจะทัน 3 อาทิตย์นะครับในกำหนดการที่ทางของ StepN ได้พูดไว้นะฮะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการแชร์ Energy ครับซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ทำตารางออกมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของการคำนวณนะครับผมจะมีการใช้ประเภทรองเท้า2แบบนะครับนั่นก็คือรองเท้า Common และ Uncommon นะครับซึ่งจำนวนรองเท้าของแต่ละรูปแบบในการ จัดกลุ่มของรองเท้านะครับจะอยู่โชว์ในแถวที่1และแถวที่2ด้านบนนะครับ ในวิธีการที่ผมจะใช้ในการวิ่งนะครับผมจะเป็นการวิ่งไปด้วยแล้วก็ up level ไปด้วยครับซึ่งมองว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ได้ประสิทธิภาพดีที่สุดนะฮะและถัดมานะครับเดี๋ยวบรรทัดที่4จะเป็น level up fee นะครับก็คือ ราคาของ GST ที่ใช้ในการ level up โดยประมาณการนะครับอันนี้ผมคำนวณเป็นลักษณะการแปลงตัว GMT มาเป็น GST แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของจำนวนระยะเวลาในการ level up ก็จะใช้3วันสำหรับตั้งแต่ level 1ไปจนถึง10และก็8วันใน level 1จนถึง19นะครับ ในแถวที่6นะครับที่พูดถึง total GST leveling up นะครับก็เป็นแถวที่ผมจะพูดถึงจำนวนของ ยอด GST ทั้งหมดนะฮะที่จะได้รับในระหว่างการ level up นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรายได้ที่เราได้เข้ามานะครับแล้วก็ในส่วน GST ต่อวันนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัว GST ที่เราจะได้หลังจากที่เราถึงเป้าหมายของ level ที่เราต้องการครับซึ่งก็จะมี2 level นะครับจะเป็น level 10 กับ level 19 ครับในส่วนที่เป็นเขียนคำว่า 21 days นะครับก็คือจะเป็นยอดของ GST ทั้งหมดนะครับหลังจากที่ผ่านไปทั้งหมด 21 วันนะครับตรงนี้ผมอ้างอิงจากสิ่งที่ทางของ StepN นะครับได้มีการพูดถึงนะฮะว่าภายใน 3 อาทิตย์นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัว Energy นะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมจะตั้งเป้าไว้ทั้งหมด 21 วันครับและถัดมาก็จะเป็นการแปลงนะครับจากตัวเรื่องของ GST ทั้งหมดนะฮะภายใน 21 วันนี้มาเป็นเงินบาทครับในส่วนของการลงทุนนะครับผมจะเป็น investment ตรงนี้นะครับจะใช้เป็นเงินบาทนะครับเพื่อเปรียบเทียบให้ดูนะฮะโดยใช้เป็น floor price เป็นหลักนะครับซึ่งณตอนนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องไปลองคำนวณเองด้วยนะครับในส่วนของ ROI นี่ก็เป็นแค่เพียงการประมาณการนะครับผมมองว่าในเรื่องของ จำนวนระยะเวลาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 21-25 วันสำหรับพวกกลุ่มรองเท้าที่เป็นพวก common นะครับและในส่วนที่เป็นพวก uncommon เนี่ยก็จะเยอะตามขึ้นไป ซึ่งจะขึ้นอยู่กับราคาของตัวรองเท้าด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็น ROI ครับตัว ratio ตรงนี้จะเป็นการหารออกมานะครับระหว่างรายรับที่เราจะได้ภายใน 21 วันหารด้วยต้นทุนนะครับซึ่งถ้าเกิดยิ่งมันเข้าใกล้เลข 1 มากเท่าไหร่นะครับก็แสดงว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะคืนทุนมากเท่านั้นนะครับโดยในยอดที่จะมี มูลค่ามากกว่า 1 นะครับ ก็แสดงว่ามีการเป็นได้กำไรเกิดขึ้นนะครับ โดยจากตารางตรงนี้นะครับก็สรุปประมาณได้ว่านะครับถ้าเกิดเราซื้อรองเท้านะครับของฝั่ง BNB 1 คู่ แล้วก็ใช้รองเท้าของฝั่ง Solana 2 คู่นะครับตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการที่เราจะได้ทุนคืนนะครับน่าจะดีที่สุดครับรวมถึงถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นลักษณะของรองเท้า BNB 1 คู่กับรองเท้า Solana ทั้งหมด 8 คู่นะครับ ตรงนี้ก็จะได้กำไรด้วยนะครับ ซึ่งในวิธีของว่าจะสามารถจะแบ่งเป็น multiple account ได้นั้นนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วมองว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องลองไปใช้เรื่องของวิธีการเดินแบบแบ่ง split กันดูนะครับ อาจจะได้ตัวเรื่องของโบนัสที่มันเป็น 0.1 energy นะครับเข้ามาเพิ่มเติม ทีนี้ในส่วนของเรื่อง uncommon นะครับ ต้องบอกว่าราคาของ uncommon เนี่ยมันค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ดังนั้นคือเรื่องของการที่เราจะได้เป็น ROI กลับมานะครับค่อนข้างยากนะครับ โดยตัวที่ดีที่สุดนะครับที่ผมมองไว้ก็คือควรจะวิ่งรองเท้าเป็นแบบ uncommon 1 คู่ แล้วก็มีรองเท้าฝั่ง Solana นะครับทั้งหมด 8 คู่เพื่อจะได้รวมออกมาเป็นทั้งหมด 10 Energy ครับ ตรงนี้ในเรื่องของ ผลตอบแทนนะครับ ก็น่าจะเข้าใกล้ในเรื่องของทุนมากที่สุดนะครับภายใน 21 วันครับ และตรงนี้นะครับจะเป็นตารางที่จะนำเอาตัวรองเท้านะครับทั้งหมด 9 คู่นะครับมาโชว์ให้ดูทั้งแบบ Common และ Uncommon ครับโดยมีการจัดแบบ 1 Account แล้วก็เป็น Multiple 3 Account นะครับจากตารางตรงนี้นะครับจะทำให้เห็นว่าตัว Common เนี่ยแม้ว่าจะมีการแบ่งเป็น 3 Account นะครับแต่เนื่องจากว่าตัว Investment นะครับการลงทุนมันจำเป็นที่จะต้องลงทุนนะครับในส่วนของฝั่ง BNB นะครับทั้งหมด 3 คู่ด้วยกัน ดังนั้นคือตัวเรื่องของตัว investment ก็คือการลงทุนในตัวเริ่มต้นนะครับจะแพงกว่าฝั่งที่เป็นลักษณะแบบ 1 account นะครับประมาณ 20%ครับดังนั้นในส่วนของ ROI นะฮะจะทำให้เห็นว่าการวิ่ง 1 account นะครับถ้าเกิดใช้ร่วมกับ BNB เนี่ยจะสามารถคืนทุนได้เร็วกว่า 3 account มากครับ และในส่วนของ Uncommon นะครับถ้าเกิดว่าเราวิ่งนะครับก็ยังจำเป็นที่จะต้องวิ่งแบบ 1 account เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าผมจะมีการทดลองในการเอาตัว Uncommon นะครับมาผสมกับตัวในเรื่องของ Common แบบ 2 Account ด้วยนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ตัวของรายรับนะฮะมาทำทุนคืนได้นะครับภายในเวลาที่กำหนดนะครับซึ่งในส่วนของ ROI นะครับของตัว Uncommon เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบ 1 Account นะครับจะใช้เวลาอยู่ประมาณ 45-60 วันนะครับ โดยในขณะที่ฝั่ง Common นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นทั้งแบบ 1 Account ก็ดี หรือว่าถ้าเกิด 3 Account ก็ดีนะครับ ทั้ง 2 แบบเนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการคืนทุนประมาณ 21-25 วันครับ ก็อาจจะเลยกำหนดไปนิดหน่อยนะครับ แต่ผมมองว่าในเรื่องของการแชร์ Energy ครับอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากจนขนาดที่เรียกว่าทำให้เราต้องเสียเวลาไปเท่าตัวนะครับ ดังนั้นคือถ้าเกิดว่ามองในระยะยาวๆ ผมมองว่าตัว 3 Account น่าสนใจ เพราะว่าเราสามารถจะมีรองเท้าตัวฝั่ง BNB ได้ถึง 3 คู่นะครับ เราอาจจะเอามาใช้ในเรื่องของการ split multiple account ได้ในอนาคตครับ ซึ่งจากตารางที่ผมทำให้ดูนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับรองเท้าแบบ 9 คู่ดูจะมีภาษีดีที่สุดนะครับแต่แน่นอนทั้งหมดนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆเองนะฮะว่าจะไปวางในเรื่องของการลงทุนหรือว่าบางคนอาจจะมีตัวรองเท้าที่อยู่ฝั่ง Solana อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าถือโอกาสนี้นะครับใช้ตัวของ Solana ให้เป็นประโยชน์นะฮะโดยผลสรุปที่ออกมานะครับก็จะเห็นว่าในเรื่องของการลงรองเท้านะครับสามารถที่จะลงแบบรองเท้า Common 3 คู่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบลักษณะของ 9 คู่นะฮะซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะครับในช่วงทั้งหมด 21 วันนะครับก็สามารถที่จะได้รับ return กลับมานะฮะแทบจะเรียกว่าเกือบทั้งหมดนะครับก็เรียกว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจในเรื่องของตัว Uncommon นะครับตัวนี้ก็จะมีเรื่องของ Return นะฮะในระยะประมาณ 45 วันครับซึ่งในส่วนของราคา GST ที่ผมอ้างอิงนะครับผมอ้างอิงไว้แบบต่ำมากๆนะครับอยู่ที่ 3.5 ดอลลาร์นะครับต่อ GST ครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าอยากจะลองทำเทคนิคแบบ multiple account นะครับในส่วนของการลงทุนตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าตัวรองเท้า 1 คู่เนี่ยมันจะต้องติดอยู่ในฝั่งของ BNB ซึ่งในการลงทุนนะครับมันจะมีราคาของตัวรองเท้า Common นะฮะที่จะแพงกว่าในฝั่งของ Solana 2 เท่านะครับซึ่งตรงนี้นะครับพอหลังจากที่สรุปออกมาแล้วนะฮะถ้าเกิดเรามีรองเท้าตัว Common ทั้งหมด 9 คู่แบ่งเป็นตัว Account ทั้งหมด 3 Account นะครับในการที่เราจะเล่นตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผลที่ได้ออกมาจะพอๆกับการที่เราเล่นแค่เพียง1 Account ครับซึ่งถ้าเกิดถามว่ามีโอกาสไหมที่ราคาอาจจะได้มากกว่านะครับก็ต้องบอกว่ามีฮะเพราะในเรื่องของการทำ3 Account นะครับเราสามารถที่จะทำแบบออกมาเป็น เดิน 4 ช่วงนะครับที่ 0.75 นะครับ Energy ต่อครั้งครับเราก็จะได้แถมขึ้นมา 0.1 นะครับทั้งหมดก็เป็นรวมเป็น 0.4 นะครับโดยในส่วนของถ้าเกิดเป็นลักษณะของการใช้ 9 คู่เนี่ยเราอาจจะได้แค่เพียง 0.2 นะครับที่เป็นโบนัสที่แถมขึ้นมานะครับโดยสำหรับใครนะครับที่มองว่าอยากจะทำเป็น Uncommon ทั้งหมด 2 Account นะครับส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้น่าจะทำเป็นทั้งหมด 99 นะครับอย่างละข้างนะครับน่าจะเหมาะสมที่สุดแต่ในเรื่องของระยะเวลาในการคืนทุนเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ 45-60 วันนะฮะโดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการคาดคะเนการคำนวณนะครับโดยอ้างอิงจากเว็บไซต์นะครับ stepn.guide นะฮะก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนขึ้นบ้างนะครับขึ้นอยู่กับเรื่องของตัว สูตรคำนวณต่างๆนะครับที่อยู่ในระบบด้วยโดยสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะแนะนำทุกคนในการเล่นเกมตัวนี้นะครับว่าให้เอาเงินคืนออกมานะครับให้เร็วที่สุดนะฮะและค่อยเซตใหม่ครับเพราะแม้ว่าตัวกิจกรรมต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นมาพยายามดึงดูดให้เราเอาเงินลงกลับเข้าไปบ่อยๆนะครับตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับมันก็เทียบไม่เท่ากับการเล่นที่มันสบายใจนะครับดังนั้นผมจึงแนะนำว่าให้เอาเงินออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ครับมองในเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลักนะครับอย่าให้เกมมาเล่นเราแทนนะฮะแล้วก็โฟกัสและก็เดินหน้าตามแผนของเราครับดังนั้นคือต้องบอกว่าไม่มีใคร perfect ที่สุดครับหวังว่าทุกคนนะครับจะโฟกัสกับเรื่องของเกมนะฮะในการออกกำลังกายนะครับที่เหลือผลพลอยได้นั่นคือรายได้ที่จะเสริมกำลังใจให้เราครับอย่าลืมนะครับว่าเกมนี้เนี่ยอยู่ในแค่เพียงเฟส 2 ปลายๆเท่านั้นเองยังไม่ได้ทำให้เกมเสร็จดีนะครับต้องรอในช่วงปลายปีครับเราก็คงคาดหวังว่าหลังจากวันที่ 15 เดือน 7 นะฮะก็หวังว่าในเรื่องของตัวราคานะครับทั้งของ StepN นะฮะฝั่งทั้ง Solana แล้วก็ BNB เนี่ยจะกลับขึ้นมานะครับในราคาที่มันเหมาะสมมากขึ้นครับ สำหรับวันนี้นะครับโจลินต้องขอลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกด follow และแชร์ให้โจด้วยนะครับ ใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับถ้าเกิดมีเวลาผมจะมาตอบกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับพบกันในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ